สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางเนาะแนวทางเอ่อลาวพัฒนานะคะของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคน อ่ามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปมานเอาไปเฮงเอาไปปังนะคะ เน้นและย้ำนะคะ ทุกตัวเลขที่นำเสนอนะคะ เป็นเพียงการคำนวณนะคะ ได้มาจากการคำนวณทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนจะเข้าจะหลุดจะ เอาอยู่เอาไม่อยู่นะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราว่ากันไปตามสูตรนะคะ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ทุกคนลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ช่องของแอดนะคะ แนวทางลาวพัฒนาจะมีของอาจารย์ปัญญาของหลานแล้วก็ของแอดนะคะ แต่ละคนนะคะ แนวทางก็แตกต่างกันไปนะคะ เอฟ ซี จะชอบแนวทางอาจารย์ท่านไหนก็จัดนะคะ อาจารย์ท่านไหนก็จัดเนาะจะมีหลากหลายแนวทางนะคะ ให้เลือกนะคะ ให้เลือกดูเลือกชมนะคะ ดูเป็นแนวทางเข้ามาพูดคุยเฉยๆก็ได้นะคะ ถ้าไหวไปต่อนะคะ ไม่ไหวก็พักนะคะ ทุกคนเพราะว่าแนวทางอุ้ยแหงสามตัวยิ่งจับยากนะคะ จะเลขดับก็ดีนะคะ เลขเด่นก็ดีนะคะ หรือว่าอะไรก็ดีนะคะ ทุกคนทุกแนวทางทุกสูตรนะคะ มีระยะเวลาของมันแล้วก็ มันต้องมีเข้ามีหลุดละค่ะนี่นะคะ อันนี้ก็เผื่อใครอยากมอบน้ำใจให้อาจารย์ปัญญานะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ก่อนสตาร์ทนะคะ ก่อนจะสตาร์ทก่อนจะตัดสินใจนะคะ เพราะว่าพวกแอดนะคะ ก็ทำให้ดูเป็นแนวทางเนาะอันนี้ก็ของอาจารย์ปัญญาเนาะได้กันไหมเนาะนะคะโอ้ฟันแปดนะคะ โอ้ช่วงนี้ตัวเด่นอาจารย์ปังนะคะ สายรูดนะคะ จับตามองเลยค่ะ สายรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ โดยเฉพาะเม็ดเดียวนะคะ กันตายก็สองตัวนะคะ อ้าวแต่ถ้าอยากวัดดวงก็ของอาจารย์ปัญญาฟันเขียนเขียนค่ะ เต็มเต็มนะคะ ทุกคน แปดค่ะมาเลยนะคะ ผลออกนะคะแปดเจ็ดศูนย์นะคะแปดสองเจ็ดนะคะ ซึ่งแปดมาอยู่หลักร้อยเลยนะคะแปดเจ็ดศูนย์ แปดสองเจ็ดค่ะทุกคนอ่าตามนี้เลยนะคะ ทุกคนตัวเจาะไม่เข้านะคะ ตัวเจาะไม่เข้าแต่เข้าตัวฟันเม็ดเดียวเลยนะคะ ฟันแขนแขนแปดเห็นบอกโอ้ยฟันขาดโบ๊ะบะโชะชะเลยนะคะ อ้าวหมานกันอยู่บ่ค่ะได้กันอยู่บ่เนาะนะคะ นี่แหละค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ พอพอหวยออกนะคะ อาจารย์ก็จะให้ก่อนเลยนะคะนี่แอดก็ต้องขอบคุณอาจารย์ปัญญาอาจารย์จะมาวางให้ เอฟ ซี ก่อนเลยนะคะ เอฟ ซี ชอบค่อยตามเด้อไม่ชอบอ่าแอดขออนุญาตให้ เอฟ ซี ปล่อยผ่านนะคะ ขอให้เอาเราก็ดูอาจารย์ที่เราชอบนะคะ ในช่องนะคะ หรือว่าเราชอบอาจารย์ท่านไหนก็ดูอาจารย์ท่านนั้นนะคะ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ถ้าชอบก็ค่อยดูไม่ชอบก็ปล่อยผ่านทุกแนวทางนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ทำให้เต็มที่ทุกเนี่ยแต่ว่าของอาจารย์นี่ถ้าตัวเจาะเข้านี่ก็โอเคละค่ะแต่ว่าตัวเจาะมันก็ยากเนาะทุกคนเนาะถ้าขอแค่แค่ตัวเด่นเข้านะคะบางท่านตัวเด่นเข้าทุกงวดก็ดีใจแล้วนะคะเพราะว่าสายรูดนะคะลาวพัฒนานี่แนะนำให้รูดนะคะแต่บางครั้งบางคราคนเฮามันก็อยากสิเก่งโพดเด้ ก็อย่าไปตัวเจาะนะคะยิ่งเสียดายยิ่งเข้าอื่นว่าอย่างก็เสียมากเสียน้อยดิ เสียหลายกว่าเก่าอ่ะติประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็คอยเก็บหอมรอมริบไปนะคะทุกคนเล่นยากนะคะตัวเจาะโดยเฉพาะตัวเจาะยิ่งยากนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะวิถีของใครวิถีของมันนะคะวิถีเป็นเซียนเนี่ย <laughs> วิถีเป็นเซียนนะคะอ้าวอาจารย์ก็ฟันเม็ดเดียวให้ตัวเจาะก็โอ้เน้นแปดสองเก้าสองนะคะมันมาเจ็ดสองนะคะแปดสองอยู่เนี่ยคู่คู่หลักร้อยได้ไหมคะคู่หลักร้อยแบบนี้ได้เงินไหมแปดสองนะคะ เนาะแต่ว่าชุดพิเศษก็ไม่เข้านะคะแปดสี่แปดห้าแต่ว่าโอ้แต่ว่าชุดพิเศษนี่อาจารย์เหมือนจะเข้าตัวใดตัวหนึ่งเลยนะคะในตัวเด่นอาจารย์ที่มาแปดก็มานะคะทุกคน ไปจะไปจับหลุดเนาะนี่นะคะอาจารย์ก็ฟันให้นะคะทุกคนอันนี้เป็นแนวทางวันศุกร์นะคะแนวทางวันศุกร์ให้ดูก่อนเนาะว่ามีอันไหนเข้าบ้างตัวไหนเข้าบ้างนะคะผลออกแปดเจ็ดศูนย์นะคะแปดสองเจ็ดนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะไลฟ์สดวันศุกร์นะคะเราได้เจอกันแน่นอนเอาแนวทางนะคะของวันศุกร์ที่ห้านะคะจะสุขสมชื่อไหมนะคะเอากระดาษมันก็เป็นโล่งๆเดี๋ยวเฮ้ย กระดาษคือเป็นโล่งๆเทเนาะนะคะเด่นนะคะสองแปดค่ะอ้าวยังอยู่ที่สองที่แปดนะคะเด่นสองแปดนะคะตัวเจาะนะคะสองหนึ่ง สองหก สองเก้าโอ้อาจารย์กลับหัวให้แล้วค่ะแปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่นะคะตัวเน้นๆแขนๆนะคะแปดสาม แปดสี่นะคะแปดสาม แปดสี่เนาะสามตัวบนนะคะหลักร้อยอาจารย์หนึ่งสี่นะคะทุกคนหลักร้อยอาจารย์หนึ่งสี่เด้อนี่เด้อหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่นะคะสี่แปดสาม สี่แปดสี่ตัวนี้คือตัวสามตัวนะคะสามตัวบนของอาจารย์นะคะเผลอไม่ได้นะคะเผลอไม่ได้กับพริบตาไม่ได้เอาอาจารย์คือไหหามสัตว์ เออพริบตาไม่ได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพลาดนะคะหน่วยสามตัวเพื่อเพื่ออาจารย์แกร้อยแตกนะคะร้อยแตกเอาได้กันอยู่บ่เนาะ อ่าผู้ใดใดเนี่ยเนาะรายงานตัวลูดค่ะลูดทุกคนลูดนะคะช่วงนี้ดับเดิบก็หลุดก็อย่าเพิ่งสนใจแต่ว่านานๆทีนางก็หลุดนะคะถ้าเป็นสูตรดับก็สามสิบสี่งวดเพิ่งจะหลุดนะคะมันก็เดินมายาวนานนะคะถือว่าสูตรไหนที่เดินมายาวๆนะคะเราต้องค่อยๆสังเกตดูนะคะมันจะไอ้นี่นะคะแล้วถ้ามันได้หลุดแล้วมันก็จะเข้าต่อนะคะมันจะเดินต่อนะคะถ้ามันได้หลุดแล้วแต่มันจะต่อไปได้กี่งวดนะคะไปได้กี่งวดก็พินิจพิจารณาเด้อค่ะสายดับเนี่ยค่ะอันตรายค่ะ ลองดูนะคะ เด่นของอาจารย์ปัญญานะคะสองแปดค่ะงวดนี้สองแปดเอาให้ผ่านฉลุยไปนะคะเหลืออีกหนึ่งวันแค่นั้นนะคะ วันศุกร์นะคะ สายรูดนะคะ จะได้เฮงกันทั้งอาทิตย์นะคะสำหรับสายรูดเนาะ อ่าสายเจาะนะคะ สายเจาะนี่โอ้เจาะยากนะคะ ทางช่องก็พยายามทำให้เต็มที่นะคะ โดยเฉพาะของแอดนะคะแอดก็พยายามแยกบนแยกล่างให้ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็อยากได้บนอยากได้ล่างเนาะเออแอดก็แบบว่าทำอะไรที่แตกต่างนะคะทำอะไรที่แตกต่าง เพราะว่าบนล่างของหลานก็มีแล้ว อาจารย์ปัญญาก็มีแล้วนะคะ เราจะได้ดูหลากหลายแนวทางนะคะ โอ้ย ปวดหัวเลยค่ะ ปวดหัวเลยนะคะพอไปถึงนี่เนาะ เอา นี่นะคะสองแปดนะคะสองแปด สองหนึ่งสองเก้านะคะ เอาเมื่อกี้แอดเว้าอีหยังคะ ปวดหัวอีหยังเนาะบาด <laughs> เอาขออภัยนะคะ ตายแล้ว ไปถึงไหนแล้วดิเอาตามนี้เลยนะคะทุกคนแอดก็เอ้ยปวดหัวอะไรวะงงว่ะ <laughs> เอานี่นะคะ ทวนกันอีกรอบนะคะสองแปดว่าสันโอ้ยตายแล้ว เบาไปนำกับสิรับไปนำได้เคยอัดคลิปไปนำสองแปดนะคะสองหนึ่งสองหกสองเก้าแปดศูนย์แปดสามแปดสี่นะคะ เน้นนะคะ เน้นและย้ำนะคะแปดสามแปดสี่หนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสี่นะคะสี่แปดสามสี่แปดสี่นะคะ สายรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ ก็ขอให้ตัวเด่นนะคะ เดินต่อนะคะ สายรูดบอกขอแค่ตัวเด่นเท่านั้นแหละทุกวันนี้นะคะเพราะมันเจาะยากเนาะตัวฟันมีไหมยังไม่มีค่ะ ตัวฟันยังไม่มีนะคะ อาจารย์ยังไม่ได้ให้วะไม่ เอาแอดไม่เห็นเด้ไม่มีเด้แอดกับตัวทานดีอยู่เด้ค่ะ อาจารย์ให้แค่นี้นะคะ เอาอาจารย์มาฟันเด้อค่ะ ฟันตัวไหนคะมาฟันโบ๊ะบะโบ๊ะบะโชชะโดดะเลยนะคะอ่าต่อไปแนวทางอาจารย์ปัญญาแล้วก็จะเป็นแนวทางหลานนะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดนะคะ หลายๆ แนวทางนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ฉ่ำๆเตรียมรับข้อมูลนะคะ ทางช่องผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ใครมันใครเฮงใครปังดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับทุกท่านเด้อขอให้ปังขอให้ปังยาวๆเลยนะคะ หนูงวดหน้างวดนู่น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 นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไปกันเบาๆนะคะ ไปกันอย่างมีสตินะคะ เล่นพอหอมปากหอมคอเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ